โอเคครับ มาเปิด Epic เจที่แจกฟรีกันต่อ สายฟรีจะพลาดได้ยังไง เก็บมาห้าใบ เปิดทีเดียวห้าใบไปเลย จะมาอีกไหมนะ สักตัว ก่อนที่จะไปเลือกแบบการันตีฟรีหนึ่งตัว เหลืออีกสามใบ ครั้งที่สามต้องมา มันต้องมา ธรรมดาของการแจกฟรี โอ- โอกาสที่จะได้มันน้อยมาก ในแพ็คมีทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ ใบ แต่แจกไปแค่ ยี่สิบหก ใบ ไปรัวๆเลยนี่เข้าไปรับของรางวัลในภารกิจก่อนที่ได้เลือกนักเตะฟรีหนึ่งตัว จะเลือกใครดีนะ ในห้าตัว คนอื่นคงรู้แหละว่าจะเอาใคร แต่นี้สาวกแมนยูก็ต้องเลือกแมนยูอยู่แล้ว ถึงพลังจะไม่มากเท่านักเตะตัวอื่นๆในแพ็คนี้ แต่พอเอานักเตะที่ตัวเองเลือกไปเล่น มันเหมือนกับทำให้ตัวเองมีพลังแฝงขึ้นมาทันทีอะ หรือว่าคิดไปเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เลือกตัวที่ตัวเองต้องการดีที่สุด มันจะทำให้ตัวเองเล่นสนุก ถึงบางครั้งจะแพ้แล้วมันเริ่มจะไม่สนุก แต่ก็ยังมีตัวนักเตะที่อยู่ในทีมแมนยู ต่อให้ตัวนั้นเก่งหรือไม่เก่ง ก็ไม่เป็นไร ขอแค่เป็นนักเตะในทีมที่ตัวเองเชียร์ก็พอ จะอัปเดตนักเตะแบบอัตโนมัติแล้วค่อยไปปรับเปลี่ยนทีหลัง ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ลากันเพียงเท่านี้นะครับ ชวนมาเล่นด้วยกันแบบสนุกๆได้นะ